สวัสดีจ้า มื้อนี้มาแบบแม่ครัว แม่ครัวนะจ๊ะเนาะ มาแบบแม่ครัว อันนี้เมนูแปลกมานำเสนอจ้า หอยทากฝรั่งเศสเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มันบ่ได้มาจากฝรั่งเศสจ้ะ มันมาจากอันอีลาวจ้ะ อีลาว อีลาวอุดรนี่ล่ะจ้ะ มันมาจากอีลาวอุดรนะจ้ะเด้อ เบิ่งเด้อจ้ะ เฮาก็อัดอันนี้ลงไปจ้ะ อันปอดำ เฮาก็ใส่กระเทียม ใส่พาสลีย์ ใส่อิหยัง ใส่เครื่องปรุงที่เฮาคิดว่าแซ่บหั้นล่ะจ้ะ เฮาสิใส่รสดีก็ใส่โลด มันบ่ได้มาจากฝรั่งเศสดอกเนาะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้ล่ะจ้ะนี่ ลักษณะแบบนี้ ใส่หลายๆ ให้มันมันๆ มันจั่งอ้วน นี่ล่ะจ้ะ แล้วเฮาก็เอาเข้าไปอบจ้ะ เดี๋ยวเอาเข้าไปอบให้เบิ่งนะจ้ะ เด้อ เอาเข้าไปอบ เดี๋ยวมาให้เบิ่งอีกรอบจ้ะ